ฟางข้าวที่เราเห็นส่วนใหญ่มักเป็นอาหารของสัตว์เคี้ยวเอื้องอย่างโคกระบือ เพราะหาง่ายเก็บไว้ใช้ได้นานและมีกากใยสูง แต่คุณค่าทางโภชนาการนั้นไม่เพียงพอต่อความต้องการของสัตว์ วันนี้ M Molasses เลยจะมาแจกสูตรลับ กากน้ำตาลผสมยูเรียราดฟางข้าว อาหารเสริมที่จะช่วยเพิ่มรสชาติให้วัวกระบือ เพิ่มโปรตีน และเพิ่มพลังงานให้โคและกระบือสุขภาพดี ทำเองได้ง่าย แถมยังประหยัดต้นทุน และได้ผลดีมาก ตามมาดูกันได้ในคลิปนี้เลยครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมจะมี หนึ่ง ฟางข้าว สิบ กิโลกรัม สอง กากน้ำตาล เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม สาม ปุ๋ยยูเรีย หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม สี่ น้ำ หก กิโลกรัม ห้า ภาชนะที่ใช้ผสม และ หก ถังฝักบัวรดน้ำ เจ็ด ผ้าใบหรือพลาสติกปูพื้นสำหรับคลุมฟางข้าว ในขั้นตอนของวิธีทำเราจะเริ่มจากนำผ้าใบหรือพลาสติกมาปูพื้น จากนั้นนำฟางข้าว สิบ กิโลกรัมมาเกลี่ยให้กระจาย ละลายกากน้ำตาล ปุ๋ยยูเรีย และน้ำตามสัดส่วน แล้วคนผสมให้เข้ากัน ข้อควรระวังคือ ต้องละลายยูเรียในน้ำให้หมด ถ้าไม่หมด หากสัตว์กินเข้าไป ตรงจุดที่มีความเข้มข้นของยูเรียสูงเป็นจำนวนมาก จะทำให้เกิดอันตรายกับสัตว์ได้ สาม นำส่วนผสมที่ละลายเสร็จแล้ว นำไปรดบนฟางข้าวให้ทั่วถึง โดยใช้ฝักบัวรดน้ำ แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุมด้วยผ้าใบให้แนบสนิท เพื่อไม่ให้แอมโมเนียระเหยออกมา นอกจากนี้ยังไม่ควรให้ฟางในกองถูกแสงแดด เพราะจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น และทำให้แอมโมเนียขยายตัวและลอยขึ้นด้านบน จะทำให้ฟางข้าวที่อยู่ด้านล่างคุณภาพไม่ดีเท่าที่ควร สี่ หมักทิ้งไว้ สาม สัปดาห์ ฟางจะกลายสภาพเป็นฟางหมักที่มีคุณค่าทางอาหารของสัตว์สูงขึ้น โดยลักษณะฟางหมักที่ดี คือมีสีน้ำตาลเข้มกว่าปกติ มีกลิ่นแอมโมเนีย มีความชื้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีลักษณะอ่อนนุ่ม และไม่มีราขึ้น ห้า เมื่อหมักฟางราดยูเรียครบ สาม สัปดาห์ที่กำหนดเสร็จแล้ว ให้เปิดพลาสติกออก แล้วทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ก็สามารถนำไปให้โคและกระบือกินได้เลยครับ แนะนำสูตรนี้ควรใช้กับวัวที่มีอายุมากกว่า หก เดือนขึ้นไปครับ และจะเริ่มใช้เป็นอาหารให้กับโคและกระบือได้หลังจากที่หมักเสร็จแล้วประมาณ สาม สัปดาห์ และถ้าสัตว์ยังไม่เคยกินฟางหมักมาก่อน ควรให้ฟางหมักในปริมาณน้อยๆก่อน แล้วค่อยเพิ่มปริมาณมากขึ้น เพื่อให้สัตว์และจุลินทรีย์ในกระเพาะได้มีการปรับตัวครับ หากต้องการซื้อสินค้ากากน้ำตาลแท้ทั้ง สี่ ไซส์จาก M Molasses สามารถสั่งซื้อได้ที่ช่องทางนี้ หรือกดสั่งซื้อตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้เคล็ดลับกากน้ำตาลนำไปใช้ทำอะไรได้อีกบ้าง ฝากติดตามและกด Subscribe ที่ช่อง YouTube M Molasses และสามารถกดถูกใจ Facebook ของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจาก M Molasses